สวัสดีครับ กระผมศักดาดวงปตินะครับวันนี้ก็มีเทคนิคง่ายๆมาแบ่งปันให้กับทุกๆท่านนะครับได้ทำความเข้าใจกัน เทคนิคนี้นะครับเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลยต้องติดตามกันให้ดีนะครับเพราะว่าเทคนิคนี้นะครับเป็นประสบการณ์โดยตรงของท่านอาสดีผ่านภพทัพศิลา ท่านได้รวบรวมนะครับประสบการณ์ที่ทำธุรกิจZhulianมาทั้งหมด23 ปี 23 ปีลงในหลักสูตรนี้ครับหลักสูตรนี้ครับก็มีชื่อว่า24ขั้นตอนวงจรธุรกิจ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอขอบคุณกับบุคคลที่คิดค้นหลักสูตรนี้ขึ้นมาขอขอบคุณอาสดีผ่านภพทัพศรีลาครับ เอาละครับทีนี้เรามาดูกันว่าหลักสูตร24ขั้นตอนวงจรธุรกิจนี้ครับมีอะไรบ้าง ขั้นตอนที่1ครับ การเชิญ นะครับทุกๆการเชิญจะไม่ตายตัวแต่การเชิญนะครับวันนี้เนี่ยจะมีอยู่3แบบ แบบที่1ก็คือการเชิญแบบขาวขาว การเชิญแบบขาวๆครับแบบที่1 2การเชิญแบบเทาๆครับ3การเชิญแบบดำๆการเชิญ3แบบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกว่าต้องเชิญแบบไหนอย่างไรนะครับมาดูขั้นตอนที่2ครับ ขั้นตอนที่2ก็คือการ tee up การ tee up ก็คือการยกระดับผู้สำเร็จหรือการยกระดับผู้เชี่ยวชาญโดยใช้กฎ A B C A B C นี้คืออะไรเดี๋ยวติดตามกันนะครับภายหลังมาดูขั้นตอนที่3ครับ ขั้นตอนที่3นี้ก็คือการ motivate การ motivate ก็คือการสร้างแรงจูงใจหรือสร้างแรงบันดาลใจเราจะพูดโน้มน้าวลูกค้าอย่างไรนะครับให้ตัดสินใจซื้อสินค้าหรือเข้ามาร่วมธุรกิจกับเราครับขั้นตอนที่4ครับ การปิดสมัครครับ การปิดสมัครนะครับวันนี้เนี่ยเราจะเสนอลูกค้าหรือคนใหม่ว่าโอกาสนะครับมีเพียงแค่2ทางเลือกถ้าใครสามารถนำเสนอโอกาส2ทางเลือกนี้ให้กับลูกค้าได้เข้าใจทุกท่านนะครับจะมีทีมงานเยอะมากๆครับ ขั้นตอนต่อไปครับก็คือขั้นตอนการฉีดเชื้อลบ การฉีดเชื้อลบนี้นะครับก็เปรียบเสมือนการฉีดวัคซีนป้องกันเชื้อโรค การฉีดเชื้อลบนี้นะครับก็เปรียบเสมือนการฉีดวัคซีนก่อนที่คนใหม่หรือทีมงานของเราจะกลับบ้านเราขอเลยนะครับ 1. ห้ามไปขายให้ใคร 2. ห้ามไปชวนใคร 3. ห้ามไปเล่าให้ใครฟังและ 4. สำคัญมากๆครับให้กลับเข้ามาเรียนรู้ให้เข้าใจก่อนนะครับก่อนกลับบ้านเราต้องฉีดเชื้อลบนะครับต่อไปครับการติดตามผลขั้นตอนที่ 6 คือการติดตามผล เราจะติดตามผลลูกค้าหรือคนใหม่ของเราทำไมครับเพราะช่วงนี้นะครับจำเป็นมากๆเลยถ้าทีมงานของเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วกลับบ้าน เขาจะไม่เล่าให้ใครฟังนะครับดังนั้นในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่พวกเราทุกคนจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องไปติดตามผลคนใหม่คนจะใช้สินค้าต่อหรือไม่ต่อจะทำธุรกิจต่อหรือไม่ต่อขึ้นอยู่กับการติดตามผลของแม่ทีมแต่ละคนนะครับและที่สำคัญไปกว่านั้นการติดตามผลนี้จะต้องติดตามผลภายใน 1 ถึง 2 วันเท่านั้นครับเพราะช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่ทีมงานของเรากำลังมีไฟกำลังมีพลังอยู่หลังจากวันที่ 2 วันที่ 3 ผ่านไปนั้นนะครับทีมงานของเราเริ่มจะหมดไฟดังนั้น 2 วันนี้เป็นช่วงที่พวกเราทุกคนหรือแม่ทีมทุกคนจะต้องรีบไปติดตามผลกันนะครับ
ทำไมครับเราจะต้องติดตามผลก็เพราะว่าเราจะเข้าไปคลายทุกปัญหา คลายทุกปัญหานะครับที่คนใหม่หรือทีมงานของเราเพิ่งจะสมัครไปนะครับการติดตามผลครับเพื่อไปคลายทุกปัญหายกตัวอย่างเช่นไม่มั่นใจว่าตัวเองจะทำธุรกิจZhulianได้หรือเปล่าไม่มั่นใจว่าสินค้าที่เพิ่งจะซื้อไปจะดีจริงหรือเปล่าหรือถ้าฉันจะตัดสินใจทำธุรกิจZhulianฉันไม่มีเวลาล่ะฉันไม่มีเงินล่ะฉันไม่มีรถล่ะฉันชวนคนไม่เป็นล่ะนี่นะครับคือปัญหาที่พวกเราทุกคนครับจะต้องไปคลายและก็สร้างความมั่นใจให้กับทีมงานใหม่ๆของเรานะครับพอเราคลายทุกปัญหาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมีการคลายปัญหาเรื่องราวของบริษัทตามมาครับ การคลายเรื่องบริษัทนี้นะครับเราจะต้องไปสร้างความมั่นใจว่าบริษัทZhulianนะครับสามารถฝากชีวิตไว้ได้จริงๆนะครับเราจะเป็นอย่างยิ่งครับที่จะต้องมีแฟ้มและก็ไปเปิดนะครับไปสร้างความมั่นใจและก็ชวนทีมงานคนใหม่ๆของเราก็ไปสำนักงานใหญ่เพื่อเพิ่มความมั่นใจนั่นเองครับ พอเราคลายเรื่องราวของบริษัทเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเราก็จะมาคลายเรื่องสินค้า เรื่องสินค้านะครับเนี่ยสำคัญมากๆเลยหลายๆคนครับกินสินค้าทานสินค้าไปแล้วไม่กล้ากินต่อเพราะหลายๆคนครับกินสินค้าแล้วเกิดอาการเอฟเฟกต์จึงไม่กล้ากินต่อดังนั้นนะครับการคลายเรื่องราวของสินค้านี่ก็สำคัญมากๆถ้าเราอยากจะให้คนเก่านะครับซื้อเพิ่มคนเดิมซื้อซ้ำการคลายปัญหานี่แหละครับสำคัญที่สุดนะครับ พอเราคลายเรื่องสินค้าเสร็จครับก็จะมาคลายเรื่องแผนการตลาดวันนี้นะครับหลายๆคนเนี่ยนะครับโดยเฉพาะคนใหม่ที่เพิ่งจะสมัครไปแล้วนะครับไม่กล้าเข้ามาทำเพราะไม่รู้ว่าจะได้จริงหรือเปล่าถ้าเราไม่ไปติดตามผลนะครับไปคลายเรื่องแผนการตลาดทีมงานของเราครับจะไม่มั่นใจในการลงมือทำดังนั้นนะครับเราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องไปคลายเรื่องแผนไปตอกย้ำนะครับสร้างความเชื่อมั่นให้กับทีมงานใหม่ๆของเรานะครับพอเราคลายเรื่องราวของแผนการตลาดจบเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเกิดว่าทีมงานของเรานั้นนะครับอยากจะทำธุรกิจเราทำพันธสัญญา ครับว่าเราจะช่วยเหลือกันจะเข้ามาประชุมวันละกี่ครั้งภายใน 1-3 ปีเราจะคลุกคลีตีมงจะทำพันธสัญญากันอย่างไรจำเป็นยิ่งๆจำเป็นอย่างมากนะครับและนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับก็คือการเริ่มต้นธุรกิจเมื่อเราทำพันธสัญญาเสร็จเรียบร้อยแล้ววันนี้เราจะเริ่มต้นทำธุรกิจ จะต้องมีสี่เตรียมสี่เตรียมนี้ก็สำคัญมากๆสำหรับนักธุรกิจที่จะเริ่มทำนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าสี่เตรียมนี้คืออะไรมีดีกว่านั้นนะครับติดตามนะครับติดตาม
สี่เตรียมนี้นะครับเราเอาไว้ก่อนเดี๋ยวจะนะครับเจาะลึกในแต่ละขั้นตอนให้กับทุกท่านได้เข้าใจกันนะครับเราไปดูขั้นตอนการต่อไปเลยครับขั้นตอนต่อไปก็คือการเช็คความฝัน ทำไมต้องเช็คความฝันล่ะครับเราจะได้รู้ว่าทีมงานใหม่ๆของเราครับต้องการอะไรทำไมถึงอยากจะได้สิ่งนั้นและเราจะได้รู้ว่าทีมงานของเราแต่ละคนนะครับมีความฝันฝันเล็กหรือฝันใหญ่ ถ้าฝันเล็กต้องทำอย่างไรและถ้าฝันใหญ่ต้องทำอย่างไรครับขั้นตอนต่อไปนะครับพอเราเช็คความฝันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะเปลี่ยนความฝันให้เป็นรายชื่อ เราจะพาทีมงานคนใหม่ๆของเราครับนั่งคัดรายชื่อนั่งจดรายชื่อออกจากโทรศัพท์ อย่างน้อยๆนะครับให้ได้ 25 ถึง 50 รายชื่อ ถ้าวันนี้เราจะทำ Zhulian แต่ไม่มีคนไม่มีรายชื่อ เราจะไปชวนใครใช่ไหมครับ ต่อไปครับ พอเรามีรายชื่อนะครับ คัดรายชื่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะทำการคัดรายชื่อนะครับ แยกรายชื่อนี้เป็นกลุ่มๆแล้วเราจะทำการเชิญนะครับทำการเชิญรายชื่อจากที่เราคัดโดยใช้กฎแมนฮัตนี้แล้วนะครับทำการเชิญ เราจะเชิญนะครับผู้มุ่งหวังลูกทีมใหม่ๆของเรานะครับไปเข้า OPP เข้า OPP นะครับอย่างน้อยๆนะครับ9 ครั้งหรือ 9 วิทยากร ไปฟังประชุมครับ 9 ครั้ง 9 วิทยากร หรือจะเป็นรถโชว์ก็ได้นะครับรถโชว์ก็ได้ วิทยากรนะครับ ไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องซ้ำกันก็ได้นะครับ ขอให้เป็นหลากหลายอาชีพ หลากหลายวิทยากร เพื่อที่จะให้ทีมงานใหม่ๆของเราครับมีความคิดหลากหลายความคิดแตกต่างกันออกไปนะครับ พอเราฟังประชุมเสร็จนะครับ ก็เข้าสู่ขั้นตอนการใช้สินค้า ใช้สินค้าให้ได้ 100% การใช้สินค้าให้ได้ 100% นี้นะครับไม่จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนทีเดียวให้ได้ 100% แต่วันนี้นะครับเราจะเปลี่ยนไปทีละตัวทีละตัวทีละตัว แต่ขอให้เป็นสินค้า Zhulian 100% นะครับพอเราใช้สินค้า 100% เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เราก็จะนำพาทีมงานของเราเข้าสู่ระบบ เข้าสู่ระบบของ Zhulian ครับมีอะไรบ้าง เอเจนซี่สำนักงานใหญ่นะครับคอร์สกิจกรรมต่างๆที่ผู้นำจัดขึ้นนั่นแหละครับคือระบบหรือจะเป็นระบบในเอเจนซี่เราจะให้ทีมงานของเราครับเข้าสู่ระบบเราจะให้ระบบนะครับทำการพัฒนาทีมงานของเรานะครับติดตามนะครับติดตามสำคัญยิ่งพูดยิ่งสนุกยิ่งมันยิ่งเร้าใจนะครับต้องติดตามนะครับต้องติดตามทีนี้นะครับเรามาดูระบบนะครับของ Zhulian ระบบนะครับในเอเจนซี่มีอะไรบ้างนะครับหนึ่งเลยนะครับ MC ก็คือพิธีกรในการเปิดงานพิธีกรครับในการเล่าเรื่องราวของบริษัทพิธีกรหรือ MC นะครับสำคัญมากๆถ้าใครสามารถนะครับเป็น MC หรือพิธีกรได้นะครับท่านสามารถคุยต่อฝูงชน ได้เยอะมากๆเลยนะครับพอ MC พิธีกรจบนะครับเราก็จะมีวิทยากรสินค้านะครับวิทยากรสินค้าเป็นอย่างไรต้องทำอะไรบ้างในระบบนะครับและก็เป็นวิทยากรแชร์ วิทยากรแชร์ประสบการณ์ต้องแชร์แบบไหนขึ้นต้นเริ่มต้นอย่างไรนะครับและต่อไปครับเป็นวิทยากรแผนการตลาด การเป็นวิทยากรแผนการตลาดนี้นะครับนะครับอยากจะสำคัญมากๆเลยถ้าใครสามารถครับอธิบายแผนการตลาดได้แบบขาดนะครับท่านจะมีคนที่สมัครทำธุรกิจZhulianเยอะมากดังนั้นครับแต่ละระบบแต่ละหัวข้อสำคัญมากๆเลย วิทยากรแผนจบนะครับก็จะเป็นวิทยากร motivate วิทยากร motivate นี่ก็สำคัญมากๆนะครับคนที่ประสบความสำเร็จจะมาพูดโน้มน้าวสร้างแรงบันดาลใจนี่คือวิทยากร motivate ครับสุดท้ายนะครับสุดท้าย ปิดสมัครครับปิดสมัครจุดประสงค์นะครับของระบบนะครับในเอเจนซี่เพื่อที่จะทำให้คนใหม่นะครับสมัครทำธุรกิจ นะครับสมัครทำธุรกิจนะครับนี่คือนะครับการเข้าระบบถ้าทีมงานของเราครับสามารถเข้าระบบได้เข้าระบบด้วยตัวเองได้เขาจะค่อยๆพัฒนาไปทีละขั้นตอนทีละขั้นตอนทีละขั้นตอนแล้วทีมงานของเราครับจะเกิดความเก่งและก็ความชำนาญนะครับความเก่งและก็ความชำนาญเราต้องเข้าเรียนรู้ในระบบให้ได้นะครับนี่ก็เป็น 24 ขั้นตอนวงจรธุรกิจนี่เป็นเพียงแค่หัวข้อสั้นๆหัวข้อหลักๆเท่านั้นเองนะครับ เรายังไม่ได้เจาะลึกในแต่ละหัวข้อนะครับต่อไปเราจะรู้ว่าการเชิญเนี่ยไอ้สามแบบเนี่ยไอ้แบบขาวเนี่ยแบบเทาแบบดำเนี่ยมันเชิญยังไงเขาเชิญกันยังไงแล้วแต่ละแบบถ้าเชิญไม่ได้เราจะเปลี่ยนจากขาวมาเป็นเทาเปลี่ยนจากเทามาเป็นดำเชิญอย่างไรเดี๋ยวเราจะมีความรู้เทคนิคการเชิญนะครับดีๆมาแบ่งปันเพื่อนๆทุกๆคนอย่าลืมนะครับติดตามเทคนิคนี้นะครับไม่มีอีกแล้วผมอยากจะบอกทุกๆท่านจังเลยนะครับว่าผมเอาเทคนิคหลักสูตรนี้ไปใช้ในการปฏิบัติในการลงพื้นที่เนี่ยปิดสมัครได้ทุกๆครั้งเลยนะครับ5คนจะได้ 3-4 คนนะครับใช้หลักสูตรนี้นะครับลงพื้นที่ถ้าวันนี้มีทีมงาน5คนใหม่ๆนะครับเราเอาหลักสูตรนี้ไปทำ5คนนะครับสมัคร 3-4 คนดังนั้นเรามาติดตามนะครับ เทคนิคดีๆต่อไปนะครับสุดท้ายนะครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมกดแชร์กด Subscribe นะครับกดแชร์กด Subscribe นะครับกดติดตามถ้าเรากดติดตามแล้วนะครับ เทคนิคดีๆถ้าผมมีมาอีกท่านจะเห็นเป็นคนแรกขอฝากไว้ด้วยนะครับ